อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
วิเคราะห์ก่อนเกม บิ๊กแมตช์นัดกลางสัปดาห์ สามคะแนนสำคัญจะเป็นของทีมไหน ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะท็อตแนมฮอสเปอร์ คืนวันพุธ เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ มีเกมบิ๊กแมตช์คู่ใหญ่ของทีมในกลุ่มหัวตาราง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับไก่ได้ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ คู่นี้เจ้าบ้านยังลงแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด หากเก็บชัยชนะได้คะแนนก็จะขยับเข้าใกล้มากขึ้น ส่วนทีมเยือนต้องการคว้าชัยชนะเท่านั้น เพื่อเก็บแต้มไล่กดดันจ่าฝูงต่อไป แมนยูล่าสุดทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ ห้า ของตาราง ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ห้านัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว ความพร้อมของนักเตะแบรนดอนวิลเลียม เดนนี่ฟันเดเบก อารอนวานวิสาก้ายังคงบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนาม ส่วนกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กควายคาดว่าจะเริ่มกลับมาซ้อมได้เร็วๆนี้ แต่ข่าวดีของทีมคือจะได้สกอตต์แม็กโทมิเน่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม รวมถึงสองนักเตะสำคัญอย่างอองโตนี่มาซิยาวและคริสเตียนเอริกเซนที่มีโอกาสผ่านความฟิตกลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง ช่วงนี้โปรแกรมแมนยูลงเตะถี่มาก เอริกเทนฮากจำเป็นจะต้องจัดทีมให้เหมาะสมในแต่ละนัด โดยเฉพาะแนวรุกหลายคนปืนฝืดและใช้โอกาสเปลืองมากเกินไป การสร้างสรรค์เกมรุกก็ไม่ค่อยลื่นไหล จากนี้ต้องเน้นจังหวะจบสกอร์ให้ดีขึ้นกว่าเดิม นักเตะที่บาดเจ็บ เบรนดอนวิลเลียม ดอนนี่ฟันเดเบก และวานบิซาก้า ความพร้อมของทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ อยู่ในอันดับ สาม ของตารางมี ยี่สิบสาม คะแนน ลงเตะ สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบสอง เสียไป สิบ ประตู สเปอร์เก็บชัยชนะในลีกมาได้ สอง นัดติดต่อกัน เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองศูนย์ เก็บ สาม คะแนนสำคัญ ไล่จี้จ่าฝูงไม่ห่าง ความพร้อมของนักเตะ จาเฟตทังกันก้าและลิชาลิซอน ยังต้องพักรักษาการบาดเจ็บต่อไป เช่นเดียวกับเอเมอร์สันรอยัลที่ยังติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นได้ แต่ก็ยังมีข่าวดี เดยันคูรูเซฟสกี้ใกล้จะเรียกความฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้ง ตอนนี้สเปอร์เริ่มทำผลงานได้สม่ำเสมอมากขึ้น เก็บคลีนชีตมาได้ สอง นัดติดแล้ว แฮร์รี่เคนเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุก ยิงประตูให้ทีมมา ห้า นัดติดต่อกัน ส่วนซงเฮมิน แม้จำนวนประตูจะลดลงไป แต่ก็ยังมีส่วนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้เหมือนเดิม นักเตะในฤดูกาลนี้ที่เป็นตัวสำรองดีขึ้นมาก สามารถลงมาทดแทนกันได้ ในคุณภาพที่ไม่แตกต่างกัน นักเตะบาดเจ็บ ทังกังก้า ริชาลิซอน เอเมอร์สันรอยัล ความน่าสนใจในเกมนัดนี้ ทั้งสองทีมมีโปรแกรมทั้งในลีกและบอลยุโรปทำให้ต้องลงเตะกันถี่มาก แต่เมื่อเป็นเกมใหญ่ระดับนี้ ยังไงก็ต้องส่งตัวหลักมาสู้กับเจ้าบ้านแมนยู เกมที่แล้วดูขาดจินตนาการในการเล่นไปหน่อย แต่ถ้าได้อีริเซนกลับมาปั้นเกมตรงกลาง เกมรุกน่าจะมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนทีมเยือนสเปอร์ไม่มีริชาร์ลิซอน ความดุดันในเกมรุกน่าจะหายไปเยอะ ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือนตอนนี้ดูลงตัวมากกว่า แต่เจ้าบ้านก็มักจะมีพลังแฝง ทำผลงานได้ดีในเกมใหญ่ ต้องเล่นแบบระวังตัวด้วยกันทั้งสองทีม โอกาสจบลงด้วยผลเสมอจึงมีสูงมาก ผลที่คาด แมนยูจะเสมอกับสเปอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แมนยูส่งแมวมองส่องฟอร์มคีแมนมิลาน สัปดาห์ก่อน คาดว่าดีลนี้ราคา หกสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าว ส่งแมวมองส่องฟอร์มการเล่นของคีแมนเอซีมิลาน ในเกมที่พวกเขาเปิดรังซานซิโร่ดวลกับเชลซี ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยคาดว่าแข้งรายดังกล่าว จะกลายเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในการเสริมทัพปีศาจแดงในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ระหว่างการพิจารณาฟอร์มการเล่นของลาเฟลเลอาอย่างใกล้ชิด หลังแข้งทีมชาติโปรตุเกสก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนหลักของพลพรรคลอสโซเนรี่ตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา กับผลงาน สิบสี่ ประตู สิบสอง แอสซิสต์จาก สี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ และเป็นกำลังสำคัญ ในการพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา หลังย้ายมาจากริวตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ที่มูลค่า สามสิบจุดสี่ห้า ล้านปอนด์ รายงานจากเดลิเมลชี้ว่าแมนยูได้ส่งแมวมองจับตาฟอร์มการเล่นของเลอาตั้งแต่เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เชลซีดวลกับมิลานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว รวมถึงเกมกับซานซิโร่เมื่อสัปดาห์ก่อน แม้ว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม จะยังไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมที่พวกเขาแพ้ต่อเชลซี สามศูนย์ และ สองศูนย์ ตามลำดับ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเลอากับต้นสังกัดจะหมดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ โดยคาดการณ์ว่าเจ้าตัวจะมีมูลค่าในการประเมินราว หกสิบ ล้านปอนด์ ขณะที่มิลานได้แสดงท่าทีพร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ของเลอาที่มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญายาว ห้า ปี แต่เจ้าตัวยังไม่ตอบรับในสัญญาดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้ปีศาจแดง มีนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่สัญญาของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์ไมอามี่หนาหู โดยมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมของเอริกเทนฮากจะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องคว้าตัวกองหน้ารายใหม่ เพื่อทดแทนการจากไปของสตาร์วัย สามสิบเจ็ด ปี อันโตนิโอ คอนเต้ ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์จะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันพุธที่ สิบเก้า เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย โดยก่อนลงสนามไก่เดือยทองรั้งอันดับ สาม มี ยี่สิบสาม คะแนนจาก สิบ นัด ส่วนแมนยูรั้งอันดับ ห้า มี สิบหก คะแนนจาก เก้า นัด ฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ของคอนเต้บุกมาแพ้ให้กับแมนยู สองประตูต่อสาม หลังจากโดนทีเด็ดของคริสเตียโนโรนัลโดยิงแฮตทริกคนเดียว สาม ประตู แต่เกมวันพุธนี้กุนซือชาวอิตาลีเชื่อว่าจะไม่ลงเอยด้วยความปราชัยเหมือนเดิม หาก สอง จุดแข็งของดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสไม่ทำงาน ฤดูกาลที่แล้วเขาทำแฮตทริกใส่เรา เรากำลังพูดถึงผู้เล่นที่น่าทึ่ง ผู้เล่นที่อยู่ในระดับแถวหน้า เรากำลังพูดถึงผู้เล่นที่ยังคงสร้างความแตกต่างให้กับทีมที่เขาลงเล่นได้อยู่ ผมชื่นชมคริสเตียโน่มากสำหรับความเป็นมืออาชีพของเขา แต่ผมหวังว่าเกมนี้เขาจะเงียบและไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขายิงได้ สาม ประตู เราแพ้ สอง ประตูต่อสาม ก็จริง แต่เราแพ้เขาไม่ได้แพ้แมนยู ผมจำได้ดีเพราะเกมนั้นเราเล่นได้ดีมาก ทานิสเปอร์คือทีมที่โดนโรนัลโดยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยโรนัลโดกดไปถึง แปด ลูกจาก สาม นัดหลังสุด โดยเจ้าตัวสามารถซัดไก่ได้ทองได้ถึง หก ประตู คริสเตียโนโรนัลโดหัวหอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ ยี่สิบ ของการประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ ซึ่งเป็นอันดับต่ำที่สุดของเขาในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว ควันหลงจากการประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสอง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งนอกจากจะเป็นการคว้ารางวัลของคาริมเบนเซม่าอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงคือ คะแนนของคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ต่ำที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี สำหรับโรนัลโดได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์มาแล้วถึง สิบแปด ครั้ง โดยอันดับต่ำที่สุดที่เขาเคยได้คืออันดับ ยี่สิบ ร่วม ร่วมกับเจมี่คาร์ราเกอร์อดีตปราการหลังลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันห้า จนกระทั่งครั้งล่าสุด ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสก็ได้รับคะแนนเข้ามาเป็นอันดับที่ ยี่สิบ อีกครั้ง สำหรับโรนัลโดเคยเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ถึง ห้า สมัยในปี สองพันแปด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด แต่ด้วยวัยที่ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วทำให้โรนัลโดไม่ได้สร้างผลงานที่สุดยอดเหมือนสมัยพีคๆ โดยซีซั่นที่ผ่านมาโรนัลโดซัดไป ยี่สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม สามสิบแปด นัดในทุกรายการ แต่ไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆกับแมนยูไนเต็ดได้เลย ส่วนรางวัลเจ้าของบัลลงดอร์มากที่สุด เจ็ด สมัยอย่างเลโอเนลเมสซี่ไม่มีชื่อเข้าชิงในปีนี้ หลังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจกับปารีสแซงต์แชร์แมง ทำให้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันหก ที่ไม่มีชื่อของเมสซี่หรือโรนัลโดติดอยู่ในอันดับท็อป ทรี ของการประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ อันดับบอลลงดอร์ สองพันยี่สิบสอง มีดังนี้ อันดับ หนึ่ง คาริมเบนเซม่า อันดับ สอง ซาดิโอมาเน่ อันดับ สาม เควินเดอบรอย อันดับ สี่ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ อันดับ ห้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ อันดับ หก คเลียน เอ็มบัปเป้ อันดับ เจ็ด ทิโบกูตัว อันดับ แปด วินิซิอุส จูเนียร์ อันดับ เก้า ลูก้าโมริช อันดับ สิบ เออร์ลิงฮาแลนด์ อันดับ สิบเอ็ด ซงเฮอร์มิน อันดับ สิบสอง ริยาดมาเรส อันดับ สิบสาม เซบาสเตียน อาเล่ อันดับ สิบสี่ ลาเฟล เลอา